เอาแล้วผมเราก็อยู่กันแบบ Blox Fruits นะครับผมแต่ไม่ใช่ Blox Fruits ที่เป็นเกมจริงนะแต่เป็น Blox Fruits ก๊อปนั่นเองนะครับผมเราก็จะมาเล่น Blox Fruits ก๊อปกันนะเพราะว่า Blox Fruits เนี่ยมันเบื่อแล้วนะครับแบบมันไม่มีอะไรให้ทำแล้วอะก็รออัปเดตอย่างเดียวนะครับ นี่ครับมันมีอะไรบ้างเฮ้ยอันนี้คนเล่น752เลย BLOX FRUIT BUT BAD on sale ลองเล่นดูปะไปดีกว่าไป เฮ้ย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 ไอ้ที่กูเพิ่งเข้ามากูตัวแตกแล้วนะ เฮียฝั่งซ้ายมีเข็มทิศว่ะเข้ามาทำไมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกแล้วไอ้เฮียนี่แม่งหลีกตัวก็ได้วะ <coughs> อันนี้น่าจะเป็นล็อกโค้ดนะครับ <laughs> Average time อันนี้ค่ะ เฮ้ย server age เซิร์ฟนี้เปิดมา2 ชั่วโมง Awaken rate ขึ้นไปได้ไหมเนี่ย เฮียขึ้นไม่ได้ ครับ ผลเกิดทุกๆ50 วิว่ะ ไอ้เหี้ยเพลงลิขสิทธิ์กูไอ้สัตว์ เนี่ยโชคดีนะมีปุ่มปิดเพลงเฮ้ยข้างหน้ามีกล่อง มาดูใช่ปะวะ เฮ้ยไอ้เหี้ย ไม่ไอ้สัตว์เขามีที่เสกแอดมินว่ะ เจ็ด เฮ้ย ใช่หรือเปล่า เอา game pass inventory นะครับในกระเป๋าเราเปิดนี่อ่ะ ไม่มีอะไรเลยนะครับเฮ้ยเจ้าทะเลคนดู ไอ้เหี้ยมีเจ้าทะเลด้วย อ๋ออันนี้คือ destination คืออะไรอ่ะ อ๋อนี่ไงล็อกโค้ด โอเคเข้าใจละ โอเคครับตรงนี้เหมือนจะมีแชงอยู่นะขายกิฟฟอนหรือเปล่า อ้าวขายผ้าคลุมว่ะ เรามีตังค์เท่าไหร่เนี่ยเฮ้ยครบแล้วปะลองซื้อผ้าคลุมดีกว่า ถ้าจะครบแล้วนะ ลองดู ฟึ่ง นี่อ่ะ กด use ฮะ ไอ้เหี้ยอ๋อตกใจนึกว่ามึงจะถือผ้าคลุม เหี้ยมีไคโดไอ้เหี้ยไคโดสองตัวเลยนะ เหี้ยเรามาใส่เฮ้ยตรงนู้นมีไข่ด้วยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมาใส่โค้ดกันดีกว่านะครับ โค้ดบอกเลยเกมเนี่ยโค้ดย่างเยอะ อย่างแรกเลย500นี่แหละไม่รู้เหมือนกัน ของในตัวเราไม่มีอะไรเลยนะครับ เฮ้ยมีแดชป่ะมีเก็บโปะป่ะ นี่อ่ะ แดกเพนดีกว่า มาแล้วนะครับเราได้ผลบาโทโรวิเชียสักอย่างคุมามาแล้วนะครับ เยส skill X เยส คือมึงก๊อปมาว่างั้นเถอะ skill ทำไม skill C ใช้ไม่ได้นี่อ่ะ skill C skill V เยสไอ้เหี้ยก๊อปมาทั้งดุนเลย โอเคครับเฮ้ย กูเจอตัวอะไรเนี่ย Electric Call เอาดิ นี่ไง ได้ Electric Call มาแล้ว ฮะ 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 เอ้า เอ้า เอ้ากูเดินไม่ได้เลยเอ้า เอ้าฆ่าคนดีกว่าคนดู ปึ๊บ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  combo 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 นี่ combo ตายซะ ไอ้เหี้ยกู อะไรไม่ได้ ปิ้ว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 นี่ไง เดี๋ยวผมเอาจริง เฮ้ยมันจะต่อยผมมันจะต่อยผม นี่ไงนี่ไงไอ้เหี้ยตัวกูค้าง นี่ไงไอ้กระจอกนี่ผมรีตัวก่อน เอ้าเฮียกูรีตัวไม่ได้เออ แป๊บเดียวเรามาถึงอินเทอร์ดาวแล้ว โอเคครับ นี่ไอสัตว์โคตรก๊อป เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยผมโดนล้างไปไหนปะ เอาเฮ้ยโอเคโอเคเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย เราก็คุยกับอะไรไม่รู้นับดากอนทารอนเอามาดิมา คือเยสเฮ้ยพุ่งไกลซะด้วย เอ็กอะ เยส โอ้ยค้างไงเหี้ยตีซีป่ะ เย โอเคครับ ข้างในนี้เรามี Impel Down Raid ฮะ Open Shop เฮ้ยกูกระตุกไอ้เหี้ยเอฟเฟกต์มึงใส่มาทำไมเยอะแยะวะ เอ้ยนี่ไงและเราซื้อคลิปมาแล้วเราลงดันดีกว่า โอเคครับเรามาลงดันแล้วนะครับ เฮ้ยเหี้ย มีมะนาวต่างนุชมนุษย์ต่างดาว ปัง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  กระจอก ไปโดนดากอนทารอนผม อ๋อฮะ เอ้าตัวแตกไอ้เหี้ยไม่สปอนใหม่ นี่อ่ะ เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยนี่โป ก็อตชะร้อยห้อย นี่เอาไอ้เหี้ย H1 No Gray Iceland Insert โอ้โหเหี้ยเรามาสปอนบอสแอดมินทำเหี้ยอะไรเนี่ย โทษโทษโทษ กินอะไรเพลินไปหน่อยครับคนดู เฮ้ยเฮ้ย ไออันนี้เป็นเผ่า เฮ้ยเฮ้ยกิวทาโร่มึงมาไงไอ้เหี้ยเผ่า ฮะ อ๋ออันนี้น่าเป็น ทุเรศ เอามาเป็นเผ่ามิงดีกว่า ตายมาวินต้องเผ่ามิง มิงเวสมา โย่เหี้ยแปลงร่างเผ่าวิตี เย้ เออไอ้เชี่ยแม่งเร็วแรงทะลุนรก ก่อนนี้ปะ One Piece ไฟล์ดักก็อดเนี่ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย มึงเจอหนวดดำปะเอ้ยหนวดขาว แซด เรียบร้อยตายอ้าวเหี้ยไม่ตาย สงสัยผมประเมินค่ามันต่ำเกินไปนะโอ้โหเหี้ยกูเบียวเหี้ยอะไรนะ มึงมาดินี่ไงเซ็งเซ็งเซ็งเอ้ยกระจอก easy เลือด500 easy เนี่ยซ้ำศพซ้ำศพ อือไอ้กูฆ่าไปกูได้เลยเนี่ย อุ้ยดีเซนโต เฮ้ย มาแล้ว มาแล้วมี Shockwave กับ Ground Smash ว่ะเฮ้ยเฮียเฮียเขามีเฮียอะไรอย่างเร็วเลยมึงมากูดีกว่าไอ้ตัวเนี่ย โป้งไปหนึ่งที นี่อ่ะนี่อ่ะโดนโดนโดน นี่ตาย เออ นี่อ่ะธรรมดาซะที่ไหนหนวดขาวกู ไฟมังกรในที่มีมังกรตื่นด้วย แม่ง advance ว่ะ โอเคครับเราก็มาถึง มารินฟอร์ดแล้วนะครับอันนี้น่าตีกับคูซันหรือเปล่า โหไอ้เหี้ยไฟแมกมาไฟแมกมาออฟนาว ไอ้สัส อาคาฮิรุกู เฮ้ยมันมีฮาคิปะวะนี่อ่ะ ฮาคิสีเขียวซะด้วย เฮ้ยนี่อ่ะ ผล ปอตอล เยปอตอลฟุต เยปอตอลฟุต โอเคครับเราได้พอตอลมาแล้ว ฮะ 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 เฮ้ยคิซึเนะ has spawn ทำไมไม่กูออกไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยกูออกไม่ได้เฮ้ย เฮ้ยกูจะออกเฮ้ยไอ้เหี้ยแล้วไม่ออกไงเนี่ย เอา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  ไอ้เหี้ยเกมกระโปง มิสโตะอย่าหายนะ โอ้โหไอ้เหี้ยหายหมดเลยไอ้สัส กูนอยว่ะคนดู คุยขยะหาเศษอาหารต่อดีกว่า โอ้โหทีเล็กเอาไปอีกเอ้ยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวไปเอาเผาก่อน เฮ้ยคิซึเนะคิซึเนะ หอเกาะคิซึเนะป่ะ ผมแดกผลทีเล็กก่อนนะครับ แล้วก็เอาเผามิงไปด้วย โอเคครับ เป็นเวลาไล่ล่า มีแต่คนให้ผมสปินป่ะ แปลงร่าง เฮ้ย นี่ปะ อ๋อ ไม่ใช่ เออ อันนี้เป็น Snake Off อ๋อ นี่ไง เฟรม เอาไปทำอะไรอ่ะ อ๋อ นี่ครับ require 10 โอ้โหเหี้ยมึงเอา10เลยเหรอวะเหี้ยแม่ง เอาเยอะไปสัตว์ ได้2แล้วนะครับ อันเนี้ยไม่เก็บอ่ะ ได้3แล้วนะครับ อันที่4อยู่ไหนเอ่ย โอ้ย ได้มาเยอะอยู่นะครับ ผมเก็บอันซ้ำได้ไหม ไม่ได้ เหมือนจะไม่ได้ เฮ้ย กูตกแมปเฮ้ย เกือบตายนะคนดู แต่ยังไม่ตาย เกือบหลับแต่กลับมาได้ เฮ้ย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  ตายเหี้ย